ไม่ทัน ดูสิ โอ้โห
กินไม่ทันเลย
กินไม่ทันเลย อันนี้อะไรเนี่ย หืม อิหยังเนี่ย หืม หืม กินไม่ทันเลย
สตรอเบอรี่มาก
ใช่ สตรอเบอรี่มาก โอเค โอเค สตรอเบอรี่โอเวอร์ ฮะ ไม่มีขนมให้หรอกนะ หน่อฮีเยอะมาก หน่อเล็กๆ อะ you know เล็กๆ เล็กๆ หน่อ เฮ้ย มากัดโทรศัพท์ฉันทำไม ดีแล้ว ยายเปิด YouTube ได้แล้ว เอาไปแกงดีไหม เอาวันไออยากได้มีดอะ เอาไปแกงหน่อย หน่อใหญ่มาก เนี่ย โอ้ ใหญ่มาก หน่อเล็กๆ หลายคักจ้ะ ขึ้นหน่อใหม่ๆ ขึ้นตามตามันเลย ขึ้นตลอดเลยจ้ะ ไผ่อันนี้ ขึ้นหลาย ขึ้นตลอดทั้งปี หน่อไม้กิมซุงจ้ะ เนี่ย เห็นไหม มันขึ้นเป็นแหนงเป็นหยัง แต่ว่าตาเต้าตาเอียงขึ้นเต็มเนี่ย เยอะนะ จากตรงนี้ อู้ย เยอะเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ยังเยอะเลย พร้อมจะเป็นหน่อ พุ้นนะจ๊ะ พุ้นนะ เอานี่ เอาดินกลบคือจะดีมากเลยค่ะ ถ้าเอาดินกลบ ยังบ่พอน้ำ ถ้าพอน้ำนี่เป็นหน่อเบิดเลยเนี่ย ดกคักจ้ะ ปลูกไว้ได้จักกอสองกออยู่บ้าน อ่ะ เดี๋ยว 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 ว้าว ดกมาก แต่มันหน่อเล็ก หน่อเล็ก ดก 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 น้าลมคือบ่เอาไปกินนี่ยาย
โอเค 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 OK，你们现在大概多久到？半个小时啊。
หน่อใหญ่จังเลย โอ้ย you see ไก่หลับ ว้าว อันนี้หน่อใหญ่มาก อันนี้ก็ต้องเอาตรงนี้ออก เพราะว่ามันจะได้เป็นตาหน่อ
หมูน้อยอยู่ไหน หมูน้อยอยู่ไหน โอ้ หมูน้อยไปไหนแล้ว หมูน้อยมานี่แล้ว จะ放หมูน้อยที่ไหน
ไม่รู้ อยู่คอหมูน้อยอะ
หมูน้อย
ว้าว ใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่เท่าเห็ดมือเลย
หมูน้อย
โอ้ย นี่หน่อ นี่หน่อ นี่ โอ้ย ว้าว หน่อใหญ่มาก น้อยเก็บหน่อไม้ช่วยพี่ตั๊กเหรอ น้อย น้อยมานี่สิ มานั่งตรงนี้แล้ว เห็นไหมเนี่ย หน่อใหญ่มากเลย เห็นไหม ใหญ่กว่าน้อยอีกเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ย เห็นไหมเนี่ย นี่ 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 อะไรเนี่ย หน่อใหญ่จังเลย มีอีกไหม มันหน่อน้อย มันก็ได้อยู่ดิ มันก็ได้อยู่ดิ เดี๋ยวเอาก่อน ได้ไหม โอ้
หน่อยไม่ไปไกลนะหน่อย
ได้สิ หน่อไม้ไผ่บงหวาน โอ้ย โอ้ ว้าว หน่อใหญ่มาก โอ้ย โอ้ย หน่อเล็กด้วย พอหรือยัง โอ้ย หน่อใหญ่มาก หน่อใหญ่ เย็นสบาย อันนี้ไผ่น้ำหวาน ไผ่หวานเพชรน้ำผึ้งจ้ะ อันนี้ไผ่รวกหวาน ไปเบิ่งรวกหวานเนาะ มันจะเป็นหน่อประมาณ นี่จ้ะ ไผ่รวก ประมาณนี้เนาะ ไปเบิ่งหน่อไม้บงหวานเพชรน้ำผึ้งจ้ะ นี่จะเป็นประมาณนี้ นี่จ้ะ กำลังใหญ่เนาะ ไปอย่างรวดเร็ว ไปอย่างรวดเร็วจ้ะ นี่จ้ะ ไผ่บงหวาน กอกะกำลังใหญ่จ้ะ อยู่ข้างบ้านเลยจ้ะนี่ ต้นไอ้บักสีดากิมจูจ้ะนี่ บักม่วง น้ำดอกไม้หวาน น้ำดอกไม้มัน อันนี้ต้นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งจ้ะ อันนั้นคือหน่อไม้กิมจูจ้ะ ไป ไป จ้ะ